บอลเชิญยิ้มพดแล้วถึงคนในคลิปเสียงหลังลั่นกลางรายการจําได้นะว่าใครค่อยๆเคลียร์จบไปกันทีละเรื่องแล้วสําหรับกรณีดราม่าของบอลเชิญยิ้มแตกหักโชครถแห่ ที่ประกาศเลิกรับงานคู่กันแต่จะยังขึ้นเล่นคอนเสิร์ตท,ที่รับไว้อีกประมาณ50งานที่เหลือโดยเมื่อวันที่3สิงหาคมฝั่งของบอลเชิญยิ้มและโชครถแหกก็ได้มาออกรายการโหนกระแสเพื่อเคลียร์ตามา่ดดังกล่าวและในตอนหนึ่งของทางรายการที่ทางโชคและนัดเมียโชคว่าการที่ออกมาประกาศยุติขึ้นคอนเสิร์ตคู่กับบอลเชิญ,ญยิม้มอย่างกระทันหันนั้นเจ้าภาพอีกกว่า50งานที่เหลือเขาเสียหายและจะถูกฟ้องร้อง ทางโชคและเมียโชคได้เตรียมรับมือหรือจะรับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างไรซึ่งงานนี้นัดเมียโชครถแห่และผู้จัดจาการส่วนตัวบอกว่า ได้นนโทรไปเคลียร์กับผู้จัดลหลายๆงานแล้วและผู้จัดก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรนอกจากนี้นัดแฟนโชครถแหย่ยังบอกว่ามีผู้จัดรายหนึ่งพูดกับนัดเองเลยว่าไม่มีบอลได้แต่ต้องมีโชคนะซึ่งงานนี้ทําเอาทั้งรายการถึงกับชะงักพีกรหนุ่มอย่างกันชัยจึงขออนุญาตเปิดคลิปเสียงหลักฐานการคุยกันระหว่างนัดเมียโชครถแห่กับผู้จัดงานที่อ้างถึงซึ่งในคลิปเสียงที่สอง นัดได้ถามผู้จัดงานว่าตอนนี้พอจะรู้เรื่องราม่าที่เกิดขึ้นแล้วใช่ไหมแล้วจะเป็นอะไรไหมถ้าไม่ได้ขึ้นร้องเพลงคู่กับบอลเชิญยิ้มซึ่งปลายสายตอบกลับมาทํานองว่าไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลเลยพี่เข้าใจนัดไม่มีบอลได้แต่ต้องมีโชคนะหลังฟังคลิปเสียงจบบอลเชิญยิ้มพูดทันทีว่าจําเสียงได้รู้ด้วยว่าผู้ชายคนนี้คือใครบอลบอกว่าผมรู้นะครับว่าคุณคือใครเดี๋ยวจบรายการคุณเจอผมล่าสุดวันที่4สิงหาคมบอลเชิญยิ้มพสถึงคนในคลิปเสียงหลัง,ล,งลั่นกลางไร กจำได้นะว่าใครซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นผู้ใหญ่ใจดีเป็นพี่คนหนึ่งที่รู้จักกันกับบอลมานานและตอนนี้ก็ได้เคลียร์กันเข้าใจแล้วบอลเชิญยิมพนดว่าผมกับพี่อ้อคุยกันมาตลอดก่อนที่จะมีคลิปเสียงออกมาในรายการทําให้เข้าใจผิดว่างานไม่เอาผมเพราะพี่อ้อก,กับผมสนิทกันและเป็นคนเอาผมไปงานตั้งแต่แรกๆกและก่อนหน้านี้พี่เขาก็หางานวงเราเหมือนกันครับวันเกิดที่ผ่านมาไม่กี่วันนี้ผมก็ไปเอาวงเราไปเล่นในงานพี่เขาด้วยผมเข้าใจพี่ไม่มีเจตนาแบบนั้นครับ น้องรับทราบและเข้าใจพี่ครับเราโทรคุยกันตลอดครับขอบคุณครับพี่ที่รักและเอ็นดูวงผมครับสุขภาพแข็งแรงนะพี่ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ